รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เยือนอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ชื่นชมผลงานของนักเรียนนักศึกษา มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ ภูมิใจโชว์การแกะสลักน้ำแข็งเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ
ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ดร.พงศักดิ์ ดิพลถาแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พร้อมด้วยฝ่ายบริหาร คณะครูบุคลากร นักเรียนนักศึกษาให้การต้อนรับ นายมณฑลภาคสุวรรณ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดร.ชาติชายเกตพรหม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด ที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาเกษตรกรรม และประมง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และดร.อดุลพิมพ์ทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น รักษาการประธานกรรมการอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในโอกาสเป็นคณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะสายงานการบริหารสถานศึกษา เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ของดร.พงศักดิ์ ดิพลทาแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ทั้งนี้เป็นการประเมินด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพการประเมิน และด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ด้วยการนำเสนอผลงานการบริหารสถานศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ดร.พงศักดิ์ ดิพลทาแก้ว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และผลงานการบริหารสถานศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาจนถึงปัจจุบัน นำเสนอด้วยเอกสารหลักฐาน และการจัดนิทรรศการผลงานความภาคภูมิใจของนักเรียนนักศึกษา ครูบุคลากรและสถานศึกษาอาทิ การจัดแสดงผลงานของนักเรียนนักศึกษา สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก และชมการแกะสลักน้ำแข็งของทีมแกะสลักหิมะนานาชาติ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกซ้อม เพื่อร่วมโชว์สาธิตการแกะสลักน้ำแข็ง ในงานวัยใสปล่อยพลังปังสุดใจ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มิวเซียมสยาม พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้กรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับคำชื่นชมจากนายมณฑลภาคสุวรรณ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นอย่างมาก นายมณฑลภาคสุวรรณ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กล่าวว่าความรู้ความสามารถและทักษะฝีมือของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ในการจัดนิทรรศการและการแสดงผลงาน ถือเป็นการยกระดับคุณภาพของนักเรียน นักศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง รวมถึงพัฒนาต่อยอด เติมเต็มทักษะฝีมือให้ดียิ่งขึ้นโดยปัจจุบันจะเห็นว่าผู้เรียนอาชีวศึกษาทั่วประเทศ ตลาดแรงงานมีความต้องการ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าในอนาคต
ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่วิทยาลัยก็ถือว่าวิทยาลัยนี่ทำการศึกษาได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็คุณครูผู้บริหารที่นี่ก็มีความเข้มแข็งนะครับสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยจบไปแล้วก็ได้มีงานทำแล้วก็มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้กระทรวงโดยนโยบายของท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้เน้นเรื่องของ excellence นะครับเราก็อยากจะให้วิทยาลัยเนี่ยได้ต่อยอดการที่มีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ยต่อยอดมากยิ่งขึ้นให้ตอบโจทย์ความต้องการของภาคเอกชนนะครับก็เลยให้มีการร่วมมือระหว่างวิทยาลัยกับสถานประกอบการอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อที่จะให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยได้เติมเต็มในเรื่องของทักษะที่ยังขาดอยู่ที่ทางภาคเอกชนต้องการนะครับอันนี้ก็ถือว่าวิทยาลัยก็ได้เริ่มที่จะดำเนินการนะครับต่อยอดในส่วนที่กำลังที่คือมีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเติมเต็มให้มากยิ่งขึ้นตอบโจทย์การพัฒนาประเทศให้มากขึ้นครับผมอาชีวะเราตอนนี้ จากที่ผ่านมาถือว่าภาพพจน์เราดีขึ้นมากนะครับเพราะว่าน้องๆเห็นผลเชิงประจักษ์จบแล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานไปทำงานได้แล้วก็เป็นที่ต้องการของสถานประกอบการนะครับ ถ้าเราเทียบคนที่จบ ทางวิชาการล้วนๆเนี่ยถ้าถ้าจบปริญญาตรีอย่างของของเรากับของ สายของมหาลัยเนี่ยนะครับของเราก็จะเป็นน้องๆที่มีทักษะในการทำงานนะครับเป็นที่ต้องการของสถานประกอบการครับผม